กินโปรตีนค่ะ
แต่โปรตีนไม่ได้ผอม
ก็ไม่ได้ผอม
แค่เพิ่มพลังกล้าม
ขึ้น
<laughs>
เนื้อค่ะ
อ่ะเทนนิสครับเหมือนขา
อาแต่นี้เป็นไงบ้างหลังจากได้แบบทำงานในวงการมากขึ้นเป็นยังไงบ้าง
ได้แล้วเนาะ เหมือน เหมือนกล้าวมา
ค่ะหลังจากที่กลับมาจากโอลิมปิกค่ะก็คิดว่าเหรียญทองอันนี้มันนำพามาสู่วงการคิดว่าเหมือนจะเป็นวงการบันเทิงเลยค่ะเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับหนูมากแล้วก็ท้าทายแบบสุดสุดเหวี่ยงเลยค่ะมีอะไรที่ไม่เคยทำก็ได้ลองทำค่ะก็อยากขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสหนูแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่แบบช่วยสอนท่าให้ดูแบบดูสวยดู
เออเออ
เก๋เพราะว่าหนูก็แบบไม่ถนัดเลยเป็นคนทะมัดทะแมงแบบเตะต่อยเตะต่อยมาทุกวันวันนี้ต้องมาทำสวยบ้างอะไรแบบนั้นก็ไม่ค่อยชินค่ะ
แต่เห็นหนูก็ชื่นชอบใน
เออ
ค่ะ
วงการบันเทิงติดตามคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่ความใฝ่ฝันหนูอยากทำอะไรครับถ้าเกิดสมมติได้ทำเพราะว่าเห็นหนูไปเดินสายในรายการก็มีฝากเนื้อฝากตัวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า สำหรับวงการบันเทิงตอนนี้หนูก็กำลังเหมือนค้นหาตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี เพราะว่าอยู่กับวงการเทควันโดมาตลอด 20 ปีเลยค่ะ คิดว่าถ้าไปทางไหนได้ก็อยากจะพาตัวเองไปให้ไกลที่สุดค่ะ มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับหนูมากๆค่ะ ถ้ามีโอกาสในด้านไหนก็จะทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถอยู่แล้วค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงในวงการบันเทิงเราก็รู้จักคนเยอะมาก
เยอะมาก
เราชื่นชอบ
<laughs>
เยอะด้วย
ดาราเยอะมากนะ
ชื่นชอบดาราค่ะก็คือแบบเวลาที่เครียดๆเหนื่อยๆซ้อมหนักๆก็หยิบโทรศัพท์ดูทีวีก็เจอแบบดารากระชุ่มกระชวยหัวใจค่ะมันก็เป็นอะไรที่ผ่อนคลายหนูก็เลยรู้จักพี่ๆดารา
เออ แล้วชอบใคร
จริงๆ
เยอะค่ะ
เป็นพิเศษ
มันแบ่งเวลายังไงบ้างเพราะว่าเราต้องซ้อมแทบจะไม่มีเวลาคุยกับคนอื่นแต่ทำไมเรามีเวลาเลื่อนดูอัปเดตผลงานแต่ละคนนะ
ค่ะ ค่ะ
ลงโซเชียลเยอะด้วย
<laughs> ก็เหมือนแบ่งเป็น8-8-8ค่ะก็คือแบบซ้อม8ชั่วโมงพักผ่อน8ชั่วโมงแล้วก็ relax อีก8ชั่วโมงใช่ค่ะก็ทุกอย่างมันก็มี step แล้วก็ทุกอย่างคือแบบมันต้องมีผ่อนคลายด้วยซ้อมหนักมากๆก็เลยแบบติดตามผลงานแบบ
อ่ะ
เยอะ
ดาราคู่จิ้นหรืออะไรแบบนี้หนูก็ตาม
อ่ะอ่ะ
ตอนนี้ชอบใครครับตอนนี้ชอบใคร
ตลอดค่ะ ชอบเหรอคะได้ชอบเยอะเลย
เนี่ย
ชอบเยอะชอบเยอะ
<laughs> ชอบชอบพี่เจฟค่ะชอบดีเจพุทธชอบพี่อ้ำค่ะชอบพี่
อ่าจะ
อ่ะสกาย
อ้ำค่ะ
อ่
อีก
สกายค่ะ
า
เอออย่างเวลาสมมติเราคือคนอื่นมาชื่นชอบเราเข้าใจได้แต่เวลาเราไปเจอคนที่เราชอบเราเก็บอาการยังไงทั้งที่เราคือเทนนิสเหรียญทอง
อืม
กรี๊ดเลยค่ะ
จริงเหรอ
<laughs> ก็วันนั้นเจอพี่ดีเจพุทธค่ะเอาใช่เจอพี่ดีเจพุทธไปแล้วก็ไปออกรายการไม่คิดว่าพี่เขาจะมาเป็นพิธีกรในเทปนั้นเพราะว่า
พี่นายอ๋อพี่นาย อืม
อืม
พิธีกรเขาก็ค่อนข้างที่จะวนๆกันใช่วันนั้น
เทปแรกด้วย
เออ
ก็เจอแล้วก็กรี๊ดเลยใจเหลวเลยค่ะ
ใจเหลว
จะเหลวเลย
<laughs> ใจเหลว
คือเก็บอาการไม่อยู่เหมือนกัน
หล่นลงไปเลยค่ะ
แต่เขาเรียกพี่พีถูกๆนะครับไม่ได้เรียกเทนนิสเขาเรียกจูเนียร์นะ
เออ
อ้าว <laughs> ใช่ใช่ใช่อ๋อใช่เจอพี่นายใช่ค่ะ
อืม
เออเออ
น่ารักมากค่ะแล้วก็มีแซวเราเพราะว่าเพิ่งเหมือนเปิดตัวไปค่ะก็เขินเขินแบบเราก็ไปแซวเขาเหมือนกัน
อืม
เออเป็นไงบ้างมันเริ่มชินอย่างเวลางานบันเทิงติดต่อมานอกจากสัมภาษณ์แล้วเรา
ค่ะ
จะแบ่งรับแบ่งสู้ยังไงหมายถึงแบ่งตารางงานยังไงบ้าง
อ๋อสำหรับตอนนี้ก็เหมือน retire แล้วค่ะออกมาเป็นเบื้องหลังเปิดยิมเทควันโดค่ะก็มีเวลาเยอะมากขึ้น มากๆค่ะ แล้วก็มีพี่ชายผู้จัดการเป็นผู้จัดการให้ค่ะ ก็คอยดูเวลางานให้ค่ะ ก็ถ้าพี่ๆคนไหนอยากจ้างหนูก็พร้อมนะคะ
ตอนที่หนู
ถ้าใน part ของวงการบันเทิงนอกจากไป
อืม
ค่ะ
สัมภาษณ์ตามรายการแล้วเราอยากทำอะไรบ้าง
ค่ะ ก็อยากทำอะไรที่แปลกใหม่แบบแสดงหนังหรือว่าเล่นซิทคอมอะไรแบบนั้นค่ะ หรือผู้ประกาศข่าวแนวนั้น
เออ ไม่มีงานทำแล้วพวกเราอะ
ถ้า ใช่ <laughs> ไม่งั้นหนูก็ไปในช่อง
โดนยึดแล้ว
TikTok หนูก็ได้ค่ะ
เออแสดงว่าเราดูอยากดูพร้อมที่จะแบบว่าเปิดรับในวงการบันเทิงหมดเลย
เออ รับงาน
ใช่ค่ะ เพราะว่าเหมือนไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้เลยหนูโฟกัสอย่าง 100% ในวงการเทควันโดตลอด 20 ปีไม่ทำอะไรเลย ก็เสพข่าวอย่างเดียวดูหนังฟังเพลงอย่างเดียว พอมีโอกาสได้มาลุยเองมันก็สนุกมากๆ แล้วมันตื่นเต้นไม่เคยทำแบบท่ามันแบบอย่างงู้นอย่างนี้คือแบบมันแปลกสำหรับหนูมากๆค่ะ
ครับแล้วมีติดต่อมาเยอะยังครับตอนนี้
อืม
ยังไม่เยอะเลยค่ะ ติดต่อมาได้นะคะ
เออแล้วเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างถ้าจะต้องทำงานวงการบันเทิง
เออ ที่
ค่ะก็สำหรับการเตรียมตัวก็คิดว่าจะต้องรักษาพวกสิวอะไรแบบนี้เพราะว่า <laughs>
เอ้ยไม่หรอก make up ได้
ตอนที่เป็นนักกีฬามันมีการใส่ head guard ใส่พวกอุปกรณ์ป้องกันตัวมีเหงื่อออกค่ะหนูก็แบบเป็นผดสิวผดพวกนั้นก็อยากรักษาสิวให้หน้าใสๆแบบพี่อ้ำแบบดาราค่ะ
อ๋อ
อื
แต่ช่วงนี้หนูฮอตอะไรเงี้ยหลายๆคนก็กลัวเรื่อง
ม
<laughs> ค่ะ
ค่าตรงค่าตัวอะไรเงี้ยมันจะดูเยอะไหมมันจะไม่มีใครกล้าจ้างไหมอะไรเงี้ยเทนนิสบอกกับ
ค่ะค่าตัวถูกมากค่ะไปฟรีค่ะไปฟรี <laughs> ไม่หนู
อ๋อชอบงานบุญเหรอ
<laughs> ไม่ได้สิลูกต้องได้เงิน
<laughs> ทำอ๋อได้เงินนะคะได้เงินนะคะก็พี่คอยช่วยดูให้ค่ะได้ค่ะ
เออแสดงว่าตื่นเต้นกับการงานใหม่
ใช่ค่ะมันเหมือนเด็กได้ออกจากบ้านค่ะ
ๆอื
<laughs> คือ
ม
เริ่มชินยังลูก
ตื่นเต้นมากๆค่ะเริ่มชินยังเหรอคะก็บางทีก็ไม่ชินเลยค่ะแบบมีเหมือนแบบเจอใครก็ไม่รู้แบบเราไม่รู้จักแต่เขาปลื้มเราเราก็แบบ ทำไมมีคนรักเราเยอะขนาดนี้หนูดีใจมากๆที่แบบเหรียญทองอันนี้มันเป็นความสุขของทุกคนมันเป็นความดีใจความภูมิใจของประเทศเราคือมันแบบ มัน Amazing มันภูมิใจตื้นตันมากๆที่ทุกคนแบบมารู้จักหนูเอ็นดูแล้วก็แบบบางไม่ใช่บางวันค่ะวันเดียวที่หนูกลับมาจากประเทศไทยคือแบบมีป้ายคำว่าเทนนิสคือหนูแบบ แทบจะช็อกคือไม่เคยเกิดขึ้นกับหนูเลยหนูเป็นนักกีฬามาตลอดใช่พอ มีคนมารักแบบนั้นคือแบบดีใจมากๆแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนที่คอย support นะคะ
แต่ก็ห้ามใครสัมผัสเหรียญ มันเป็นอาถรรพ์หรือว่ามันกลัวอะไรคือหลายคนกลัว
<laughs> จะบอกว่าแม่
มันคืออะไร
ว่าเป็นอาถรรพ์
ขอแก้ค่ะคือขอเอาเหรียญทองโอลิมปิกที่
อ่ะยกขึ้นอ่ะ
จู
เอาไม่ใช่เหรียญนี้เหรอ
อันไหน
ขอเรียกจูขอเหรียญมันเดี๋ยวหนูเอาหลักฐานให้ดูก่อน
อ่ะเออเออเออ
มันคืออะไรยังไงครับที่
เดี๋ยว
เพราะว่า
แบบว่าเออเผื่อคนจะได้เข้าใจเข้าใจกับ
รอหลักฐานหน่อยกันนะ
ใช่ใช่เพราะว่าเขาคือเทนนิสห้ามให้ใคร
ตรงกัน
รอหลักฐานแป๊บนึงนะแม่โอเคแป๊บนึงแม่
จับเหรียญทอง
อะไร
อาจู ขอเหรียญหน่อย
เออเออเอออันนี้อ่ะได้เวลาแก้ข่าวแล้วแก้ข่าว
อาจูเอาลีโอด้วยลีโอเอาไม่ได้เอาไม่ได้
เออ
แล้วอันนี้อ่ะ
อ่ะ
อันนี้คือเหรียญแท้เหรอ
ใช่ใช่ใช่อ่ะอธิบายค่ะ
สำหรับค่ะ
อันนี้คือเหรียญที่ได้คราวที่แล้วใช่ไหม
ค่ะสำหรับเรื่องการจับเหรียญค่ะคือไปมาทั้งหมด3ครั้งค่ะก็ครั้งแรกกับครั้งที่2เนี่ยก็คือไม่เคยหวงเหรียญเลยคือแบบให้จับได้สบายมากแล้วก็ผลลัพธ์มันก็คือแบบ
เออ อ๋อมี
ลอกแล้วก็เป็นรอยเยอะเยอะมากๆแล้วอันนี้มันเป็น
อ่า อ่าอ่า อ่า
เวทีสุดท้ายสำหรับการเป็นนักกีฬาสำหรับหนูหนูก็แบบค่อนข้างที่จะหวงนิดนึงนะคะขออภัยด้วยค่ะ
เออเออ เออ
ได้ครับ
จับมือแทนจับหน้าได้ค่ะ
เออ
เพราะหลายคนมองตอนแรกคิดว่ายังเรายังไม่อธิบายผมก็นึกว่า
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ถ้าจับแล้วมีอาถรรพ์
ใช่ไม่มีอาถรรพ์ใดๆค่ะ
เออคิดว่าจะแบบถือเคนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออเออ
คือมันเหมือนมันเป็นเวทีสุดท้ายแล้วมันเป็นเหรียญที่หนูไม่สามารถไปเอาได้อีกแล้ว
อ่าอ่า
LA หนูก็คงไปหยิบเหรียญมาไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นหนูก็
อืม
ขอแบบรักษานิดนึงแต่อันนี้ขอจับได้เลยค่ะ
เออเออเออ
เออ
แต่
ได้ค่ะ
เออเออ
เนี่ยค่ะอันนี้มันแบบมันลอกเป็นรอย
เออ
เออเออ
อะไรพวกนั้นใช่ใช่ใช่
แต่ว่าจับมือหนูก็เหมือนจับเหรียญนั่นแหละค่ะ
ใช่ค่ะจับมือแทนเหรียญส่งผ่านไปเลย
ก็เลยเป็นแบบห่วงมากๆเลยเนาะ
เออ
ใช่ค่ะก็ค่อนข้าง แบบหวงแล้วก็แหวนอะไรแบบเนี้ยหนูก็ไม่กล้าใส่เพราะตอนวันแรกๆใส่แหวนแล้วมันก็ไปขูดเหรียญ
อ่าพี่ อ่า อ๋อถลอก
อ๋อเกี่ยว
ตัวเองใช่แล้วหนูก็
อ๋อ
ตกใจถอดแหวนทิ้งเลยใช่ประมาณนั้นค่ะ
เออ เออยืนยันว่าไม่มีอาถรรพ์
ไม่มีอาถรรพ์ใดๆค่ะ
เพราะหลายคนรู้สึกว่ามีอาถรรพ์แต่พอหนูตอบมาทุกคนขำอ้าวเหรอ เออ
<laughs>
ค่ะ
แล้วอย่างนี้พอมันเป็นเหรียญสุดท้ายเหรียญในชีวิตที่เป็นตำนานมันจะต้องมีวิธีการเก็บยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับหนูก็อยากจะแบบรักษาให้ดีที่สุดค่ะแบบก็จะเอาไปขึ้นแท่นแล้วก็แบบสปอตไลท์ส่องเลย
เอาเหรอเป็นเทคนิคเหรอ
<laughs> ที่บ้านหนูค่ะเป็นตู้โชว์ทำไว้อย่างดีค่ะสำหรับเหรียญอันนี้ก็จะเอาไว้แบบไว้ข้างๆกันแหละในอนาคตอาจจะต้องทำเหรียญแบบจำลองเพื่อที่จะแบบออกงานแบบนั้นค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังหาร้านไม่ได้แบบไม่รู้ว่าต้องทำยังไงค่ะใช่
เออ อืม คล้ายๆนางงามที่ต้องมีมงกุฎที่ออก
อ่าใช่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 
เออใช่ใช่
งาน
ใช่ใช่ประมาณ
ใช่ เออแล้วทีนี้พอเวลาหนูรู้จักคนนี้คุณก็ไปประกบกับเรื่องความลงความรักหนูอะไร
เออ
อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ย
เออ
สำหรับหนูก็ยินดีตอบเสมอแต่เงี้ยมันดูความเขินอายอะไรอย่างเงี้ยมันตอนนี้ยังมีความเขินอายอยู่ไหม
หนูเห็นไหมคำตอบที่หนูเป็นไวรัลอ่ะที่หนูพิมพ์เองหนูตอบเองอ่ะ
เออ
อ๋อ
เออ
9 ปีที่โดนแก
<laughs> ค่ะก็เหมือนเป็นแกงหม้อใหญ่เลยค่ะคือไปไหนก็บอกทุกคนว่าเป็นเพื่อนกันทำให้ทุกคนมองว่าเป็นคู่กัดเป็นคู่ซี้กันซะมากกว่าไปไหนก็แบบเรียกไอเนี่ยไอเนี่ยแต่ตอนนี้ก็แบบ
เออ
คุณจู
เหมือนคุณจูอาจูใช่ก็ต้องพูดเพราะขึ้นเพราะว่าเหมือน เปิดตัวแล้วเหมือนมันปลดล็อกไปแล้วค่ะพี่ตอนแรกมันแบบไม่อยากให้ทุกคนโฟกัสเลยเพราะว่าเราก็มีความฝันเดียวกันคือเข้ามาในแคมป์ทีมชาติต่างมีความรักแล้วก็ ไม่อยากบอกใครเพราะถ้าบอกเนี่ยจะต้องโดนกลับบ้านเพราะ
เออ
อืม
ฉะนั้นก็ต้องปิดให้เนียนที่สุดค่ะแล้วฝันเราก็แบบอยากติดทีมชาติชุดใหญ่อยากไปโอลิมปิก
เก่ง
อืม
ด้วยกันอยากคว้าเหรียญทองด้วยกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบยอมอดทนรอเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นค่ะพอ
อืม
ถึงเป้าหมาย
เรียบร้อย
วันนั้นได้เหรียญทองปุ๊บก็ลงรูปเลยใช่
พูดเลย เออเรารู้สึกไงหลายคนชอบแคปชั่นที่เราเขียน
อ๋อ
เออกับเรื่องจูอ่ะ
ค่ะก็แบบเหมือนมันเป็น หนังเรื่องนึงเหมือนมันแบบสมบูรณ์มากๆหนูก็รู้สึกแบบ รู้สึกแบบขอบคุณทุกคนที่แบบไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันที่แบบเคยบอกว่าแบบเป็นเพื่อนกันมาตลอดใช่ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจค่ะก็แบบที่มาถึงวันนี้ก็จูเนียร์ก็คอยอยู่เคียงข้างมาจริงๆค่ะเขาก็แบบเป็นนักกีฬาที่เก่งแล้วก็ซ้อมด้วยกันมาตลอดค่ะกว่าจะถึงวันนี้ก็เคียงข้างกันมาตลอดไม่ได้มาแค่วันที่ได้เหรียญทองวันนี้ค่ะ
อืมอืม แล้วเราอยากดูคำตอบของโค้ชไหมที่เขาไปถามโค้ชว่ารู้ไหมว่าเป็นแฟนกันโค้ชบอกว่าผมไม่จำเป็นต้องรู้เพราะผมไม่อยากรู้
โค้ชบอกว่าผมไม่อยากรู้ใช่ค่ะเพราะถ้าโค้ชรู้เนี่ยก็จะต้องมีคนกลับบ้าน
เออ ซึ่งโค้ชเป็นคนตั้งกฎนี้เอง
ใช่ค่ะก็เป็นโค้ชที่ตั้งกฎแต่จริงๆหนูว่าโค้ชก็อาจจะ
เขาอาจจะรู้แล้วแหละเพราะ
แต่โค้ชบอกว่าโค้ชไม่อยากรู้เพราะถ้าโค้ชรู้ต้องให้กลับบ้าน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะโค้ชก็เลยไม่รู้ค่ะ
คนก็แกล้งทำเป็นไม่รู้
เออ
ใช่ประมาณนั้นค่ะพี่แต่มีอยู่อีกหนึ่งอันค่ะพี่ที่เป็น
คือ
ถ้าทุกคนอ่านภาษาเกาหลีออกจะรู้ว่าหนูบอกเป็นในๆอยู่แล้วว่าหนูกับจูเนียร์แบบเป็นความสัมพันธ์ยังไงเพราะว่าที่สายหนูใช้สายจูเนียร์แข่งตลอดค่ะเป็นภาษาเกาหลีค่ะก็
อืม อืมอืม อืม
เหมือนเป็นการแบบเขาลงมาสู้กับเราก็ถือเคสแบบนั้นค่ะก็
อ๋อ
ถ้าอ่านภาษาเกาหลีออกก็จะได้ spoil ไปค่ะ
ก็คือเขาจะลงสนามไปพร้อมกับเราอยู่ข้างเราตลอดเวลา
ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะก็เป็นสิ่งที่หนูเอาลงสนามด้วยแล้วสายมันก็แบบเป็นอะไรที่แบบเคารพบูชาตลอด
ครับถ้าเกิดเขาเอาเรื่อง
อืมณวันนี้คือเขามาในฐานะเป็นแฟนเราหรือมาฐานะคนดูแลเราผู้จัดการ
ก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วค่ะ
ถ้าเกิด
จบค่ะ
ถ้าเกิดเขาเอาเรื่องหนูไปทำเป็นพล็อตเรื่องยินดีไหม
อ่า อุ้ยพี่อยากจริงๆอยากให้แบบมาทำหนังมากๆแบบเหมือนมันเป็น
เออ ใช่หลายคน
ถ้าไม่ทำหนูจะทำเองแล้ว
ใช่หลาย
เออทำเลยลูกเลยคนเชื่อเลย
หลายคนบอกว่าเหมาะสมเพราะมันเป็นตำนานหลัก9
<laughs> อ่า
ปีที่แบบ
ใช่ใช่แล้วหนูคิดว่าแบบมันจบสวยที่สุดแล้วแบบมันเหมือนความฝันที่วาดไว้แล้วมันจบได้ดั่งใจจริงๆคือแบบ
อ่ะ
เออ
มันดีต่อใจแล้วใช่ค่ะ
เอาแสดงว่าเทนนิสยินดีที่ถ้าใครจะเอาพล็อตเรื่องของเราไปเป็น inspiration ในการทำ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะยินดีเพราะว่าแบบเหมือนมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนด้วยเหมือนกับในการต่อสู้เพื่อความฝันของกันและกันค่ะ
แต่ยินดีมากๆถ้าหนูได้เล่น
อ่า
เอ้ยไม่เป็นไรหนูอาจจะ
เอง
หนูเป็นที่ปรึกษาได้
ไม่ต้องเล่นก็ได้ใช่ใช่ใช่เป็นพล็อตเรื่องได้ค่ะก็แบบ
อ่า
เออ
ยินดีเพราะว่าแบบมันเป็นความเหนื่อยล้าที่แบบ เราค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาจนแบบมาจนถึงยอดแล้วแล้ววันนี้มันก็เป็นตำนานไปแล้วมันเป็นประวัติศาสตร์ที่แบบเราร่วมกันเขียนประเทศไทยร่วมกันทำอะค่ะ
สุดท้ายนะครับ
อ่าอ่ะสุดท้ายอ่ะฝากร้านฝากร้านของเรา
ขอบคุณ
โอ้ยแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ฝากของเราว่าเออยังไงคนสมัครเยอะแล้วหรือยัง
ค่ะก็ยังเหลือที่ว่างอีกเยอะนะคะมาสมัครกันได้ค่ะที่โครงการ
อ้าว
Little Walk กรุงเทพกรีฑาหรือว่าแจ๊สกรีนประเวศค่ะก็ add ไลน์ได้นะคะพาณิภัคเทควันโดเลยค่ะสาขาแจ๊สกรีนจะเปิดวันที่ 1 กันยายนนี้ค่ะถ้าใครสะดวกมาก็เรียนเชิญเลยนะคะมีของกินแล้วก็มีเสื้อแจกให้ด้วยค่ะมีโปสเตอร์โปสการ์ดแจกให้พี่ๆด้วยค่ะ
มีในเพจไหนมาติดตามเข้าไปคลิกดูเผื่อคนสนใจรายละเอียด
อ๋อใช่ค่ะเพจก็เพจหลักหนูเลยก็ได้ค่ะเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจค่ะ
โอเคครับ
อ่าโอเคครับ
ขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตก่อนลูก